The world on this day.
นครรัฐวาติกันเป็นรัฐอิสระที่ไม่มีทางออกสู่ทะเล มีประชากรไม่ถึง 1,000 คน เป็นประเทศที่มีขนาดพื้นที่ที่เล็กที่สุดในโลก โดยมีอาณาเขตเพียง 0.44 ตารางกิโลเมตร ตั้งอยู่ในกรุงโรมประเทศอิตาลี มีสมเด็จพระสันตะปาปาเป็นประมุข ทรงอำนาจสูงสุดทั้งทางด้านนิติบัญญัติ บริหารและตุลาการ บริหารด้วยคณะสงฆ์แห่งคริสตศาสนานิกายโรมันคาทอลิก โดยสมเด็จพระสันตะปาปาองค์ปัจจุบันคือ สมเด็จพระสันตะปาปาฟรานซิส ซึ่งได้รับเลือกตั้งเมื่อวันที่ 13 มีนาคม 2013 ก่อนหน้าที่เป็นรัฐอิสระ วาติกันซึ่งอยู่ภายใต้อำนาจของสมเด็จพระสันตะปาปา มีข้อขัดแย้งกับรัฐบาลอิตาลีตลอดมา จนกระทั่งวันที่ 11 กุมภาพันธ์ 1929 วาติกันและรัฐบาลอิตาลีจึงได้ลงนามในสนธิสัญญาแลเทรันเพื่อยุติข้อขัดแย้งซึ่งเกิดขึ้นและได้ให้สัตยาบันกันในวันที่ 7 มิถุนายน 1929 รับรองสถานะของนครรัฐวาติกันเป็นประเทศเอกราชมีอำนาจอธิปไตยของตนเอง ถึงแม้ว่าจะเป็นประเทศที่เล็กที่สุดในโลก แต่ขณะเดียวกันวาติกันก็เป็นหนึ่งในรัฐที่ยิ่งใหญ่ที่สุด เนื่องจากเป็นแหล่งศิลปวัฒนธรรมที่สำคัญของโลก เป็นสถานที่เคารพนับถือและเป็นศูนย์กลางการปกครองดูแลชาวคริสต์นิกายโรมันคาทอลิกที่มีจำนวนหลายล้านคนทั่วโลก
The world on this day. This is the independence concept of thaipost newspaper.